ถ้าวันนี้ถูกหักภาษีณที่จ่ายถูกนำส่งสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว จะเกิดปัญหาในอนาคตไหมคะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ค่ะสำหรับหลายๆคนที่ได้รับรายได้นะ คุณโดนนายจ้างคุณหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ หรือคุณได้รับรางวัลต่างๆ แล้วคุณถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ แสดงว่าค่ะข้อมูลของคุณเนี่ยมันได้เข้าสู่ระบบของทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการหักภาษีณที่จ่ายเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราอะค่ะ ไม่ต้องไปยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรนะคุณยังมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรจากรายได้ที่คุณได้รับมา สมมุติวันนี้คุณอาจจะส่งชิงโชค แล้วคุณได้รับรางวัลมาที่ สองล้านบาท คุณถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งแสน บาท แต่การถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ หนึ่งแสน บาทอะค่ะจากรายได้อะสองล้านอะที่ได้รับมาเนี่ยค่ะ มันมีภาษีที่ต้องเสียมากกว่านั้น คุณเองยังต้องไปยื่นแบบแสดงรายการจากเงินสองล้านที่คุณได้รับมา หรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้รับเป็นเงินนะ คุณอาจจะได้รับเป็นสิ่งของ แต่พอมันตีมูลค่าแล้วเป็นหลักสองล้านอย่างเงี้ยค่ะสองล้านก็ต้องไปเสียภาษีให้กับสรรพากรมากกว่า หนึ่งแสน บาท คุณก็ต้องเอาตรงนี้ค่ะไปเสียภาษี แต่ว่าไอ้ส่วนที่คุณหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ คุณก็สามารถหักออก เพราะถือว่าคุณนะคะได้ถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว คือเขาบอกว่าการหักภาษีณที่จ่ายเป็นหน้าที่ของคนที่จ่ายเงินได้มีหน้าที่ต้องหักก่อนที่คุณจะรับเงิน แต่เงินตรงนั้นเป็นเงินของเราไงคุณจะได้รับไม่ครบ แต่ว่าเวลาที่คุณไปยื่นแบบแสดงรายการเงินที่ถูกหักภาษีเอาไว้ ก็สามารถเอามาใช้เครดิตกับทางกรมสรรพากรได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ อย่าลืมนะคะ คุณยังมีหน้าที่ต้องไปยื่นแบบกับทางกรมสรรพากร เพื่อทำให้ถูกต้องไม่อย่างนั้นนะคะ ภาษีที่ทุนถูกหักเอาไว้เนี่ยมันอาจจะสร้างปัญหาในอนาคตเหมือนที่เพื่อนๆหลายๆคนโดนเช็คบิลย้อนหลังค่ะ และถ้าวันนี้คุณอยากรับสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณนะคะไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี คุณสามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ